สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกระดังงามาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ ตัดทั้ง2ด้านให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้ใช้สีขาว 2 เส้น สีเหลืองเข้ม 2 เส้นนะคะ วันนี้นะคะ จัดทั้ง4เส้นให้เสมอเรียงกันนะคะเนี่ยค่ะเรียงให้เสมอกันแล้วก็ วัดจากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่แม่เหมียวพับไว้ค่ะ9เซนติเมตรครึ่งค่ะเนี่ยค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้วางลงไปนะคะ เราก็จับเส้นที่1มาเป็นฐานปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่2ค่ะจับตรงรอยพับนะคะเอามาคล้องเส้นที่1ลงไปค่ะปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมาค่ะเราจับตรงรอยพับนะคะเอามาคล้องเส้นที่2ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะจับตรงรอยพับนะคะสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะสอดผ่านเส้นที่1มานะคะดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะกางออกนะคะรวบปลายหางนะคะของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือสอดผ่านนะคะมานะคะทางขวามือค่ะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือสอดมานะคะทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะเราจับลงมานะคะด้านล่างค่ะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ แม่เหมียวขอ <laughs> นี่นะคะแม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เราจับริบบิ้นนะคะทะแยงลงมานะคะด้านล่างนะคะแล้วเราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะเนี่ยค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะทะแยงลงมาด้านล่างค่ะม้วนปลายริบบิ้นนะคะเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้จับตั้งขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับลงมานะคะทะแยงลงมาขวามือค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เราจับเส้นริบบิ้นนะคะทะแยงลงมานะคะ ขวามือค่ะ แล้วเราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ออกไปทางซ้าย จับปลายริบบิ้นกลับมาทางขวามือค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นนะคะ เข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ เราจับริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ แล้วเราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งริบบิ้นขึ้นมาค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางซ้าย นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ แล้วเราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงเนี่ยค่ะกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นมาทะลุออกด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งเส้นริบบิ้นขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางซ้ายมือ จับปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ